ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้ออีกนะครับเนาะ เจ้าของไร่ลมศรีสุขครับ ตามสโลแกนครับ เฮ็ดทั่วทีปทั่วแดน เฮ็ดแล้วบ่เป็นผลจักเทื่อนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเกี่ยวกับรถนะครับ เอ้า เป็นหยังคือเบิ่งกับรถนะครับ ผมก็มาเรื่องมาเว้าให้ฟังนะครับ รถของผมมันมีปัญหานะครับ ก็ซื้อมาหลายปีครับ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2552 นะครับ ก็รวมแล้วก็เกือบ 13 ปี เข้า 14 ปีนะครับ ปัญหาก็คือมันเร่งบ่ขึ้นนะครับ อยากเป็นวูบๆ จั่งเครื่องสิดับนะครับ ขึ้นเกียร์ 1 เกียร์ 2 ก็พอได้อยู่ แต่ว่าขึ้นฮอดเกียร์ 4 เกียร์ 5 นี่เร่งบ่ขึ้นเลยนะครับ ก็เลยสิมาเบิ่งสาเหตุเกิดจากหยังนะครับ ของผมเป็นนาวาร่าครับ นาวาร่าอีโคนะครับ คอมมอนเรล VN Turbo นะครับ ก็รุ่นก็ใหม่ๆ นะครับ ก็ซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ ก็หลังก็ตกรุ่นแล้วล่ะนะครับเนาะ ก็มาหาเบิ่งสาเหตุว่ามันเป็นหยังนะครับเนาะ ก็ผมก็ไปเข้าศูนย์มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็บ่ฮู้จักว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใหม่ๆ นะครับ เปลี่ยนกล่องโซล่า เปลี่ยนกล่องดีเซลนะครับ เปลี่ยนมื้อวันที่ 21 พุธวันที่ 21 เดือนกันยายน ปี พ.ศ. 2565 เร็วนี้นะครับ ว่าสิดีขึ้นกะยังคือเก่านะครับ กะเร่งบ่ขึ้นนะครับ ก็เลยเปิดเบิ่งในคลิปวิดีโอหลายๆ นะครับ หลายคลิปเพิ่นก็เลยว่าลองเบิ่งสาเหตุสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือเกี่ยวกับแอร์โฟลนะครับ แอร์โฟลนี่มันทำหน้าที่หยังก็บ่ฮู้จักดอกครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามันมีหน้าที่ในเรื่องกรองอากาศ วัดความดันของอากาศที่เข้าไปเลี้ยงเครื่องครับ ไปเลี้ยงเครื่องนะครับ กับเครื่องกรองควบคุมอย่างนี้แหละครับ ครับ ผมเปลี่ยนมาใหม่ๆ ครับนี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับ กรองดีเซลกรองโซล่าหยังเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนมาเร็วนี้ ว่าสิดีขึ้นก็ยังบ่ดีขึ้นนะครับเนาะ จักเป็นด้วยสาเหตุหยังนะครับ มื้อนี้ก็เลย ถ่ายคลิป ลงให้ พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ผมก็บ่แม่นเก่งดอกครับ ผมก็เปิดเบิ่งใน สมุด คู่มือ รถที่ติดตามรถมาตั้งแต่สมัยซื้อพู้นนะครับ มันสิมี เกี่ยวกับคู่มือการตรวจสภาพรถการ บำรุงรักษารถเบื้องต้นครับ เบิ่ง ตัวใดที่มันเป็นเกี่ยวกับ การไหลเวียนของ น้ำมันเครื่องหรืออิหยังเกี่ยวกับมีปัญหาเบื้องต้น เป็นแบบใดนะครับก็สิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่ามันสิได้ผลบ่นะครับ ผมก็ว่าสิมา เปลี่ยน แอร์โฟร์บ่แม่นเปลี่ยนพี่น้อง เอาแอร์โฟร์นี่แหละครับมา เป่ามา ทำความสะอาดเบิ่งนะครับ เพื่อมันสิ มีอิหยังบ่ นะครับนี่คือมือผมเอามาเปิดเบิ่งนะครับ เป็นการ ดูแลรถเบื้องต้นนะครับเนาะ ยุคนี้แฮ่งบ่มีเงินทองนะครับเห็นได้ยินข่าวว่า ลุงตู่มา เป็นนายกอีกมากลับมาใหม่นะครับ ยังคิดยากไปหน้าอยู่ นะครับเนาะ พี่น้องเรื่องปากท้องก็หากินดูแลยากนะครับเนาะครับ หมากแพงอาหารก็ราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นก็ในการดูแลรักษารถเบื้องต้นก็ ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองนำ ในการดูแลนะครับนี่ครับ ครับผมก็มา เปิด ไอ้ แอร์โฟร์นะครับ เบิ่งนะครับเอามาทำความสะอาดเบิ่งนะครับ มันเป็นแนวใด นะครับมันมีขี้เหี่ยบ่มันเป็นจั่งใดมันเสียแล้วบ่คือจั่งใดนะครับ ถอดมาเบิ่ง นะครับ พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ ก็จะถอดยากแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เพิ่นว่าตัวนี้ก็ มีส่วนสำคัญนะครับเพราะว่า อากาศที่เขาไป ทำการสปาเครื่องยนต์หรือหยังเนี่ยเพิ่นเขาก็บ่รู้จักเขาบ่ได้เรียนเรื่องเครื่องยนต์มาเนาะ นะครับ กล่องเซ็นเซอร์เพิ่นหยังก็อยู่ข้างในมันสิเป็นกล่องควบคุมอีกกล่องหนึ่งนะครับ ผมก็บ่รู้จักนะครับ ผมก็งูๆ ปลาๆ แต่ว่าก็ลงมือเฮ็ดลงเบิ่งเพื่อหาประสบการณ์เจ้าของนะครับ เรื่องเครื่องยนต์นี่บ่ฮู้ดอกครับ แต่ว่าถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแก้ได้ผลบ่นะครับ ตามที่เบิ่งในคลิปของผู้อื่น ในยูทูบของผู้อื่นนะครับ เห็นแต่เขาเจ้าเว้าว่ามันแก้ได้ ว่ามันเฮ็ดได้นะครับ เฮาก็เลยลองมาเบิ่ง มาศึกษาเบิ่งนะครับ มาเฮ็ดด้วยตัวเองนะครับ หาประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถอดออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ กล่องยังสะอาดอยู่ครับพี่น้อง ยังใหม่ๆ อยู่ครับ ยังสะอาด ยังบ่หยังนะครับ แต่ว่าฝุ่น มีขี้ฝุ่นมีไว้อยู่ข้างในนะครับ แต่ว่ากล้องก็บ่มีผู้ถือให้ก็บ่คงได้เห็นชัดนะครับ ครับ ผมสิเอาไปเป่าครับ เอาไปเป่าพวกอันขี้ฝุ่นออกนะครับเนาะ เป่าครับ เป่าให้ออก ให้มันฝุ่นออกครับ ขี้ฝุ่นหลายๆ ครับ ก็ใส่ลมเป่าพอสมควรนะครับ นะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนะครับเนาะ เอาไปใส่ลองเบิ่งครับ มันจะเป็นจั่งใดนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ในตัวเจ้าของครับ ง่ายๆ ครับ นะครับ เป็นการพึ่งพาตัวเองไปนำนะครับ แก้ไขเบื้องต้นนะครับ หันเข้าอู่ซ่อมแน่ก็ต้องได้เสียค่าแรงค่าหยังเขาเจ้าอีกหลายๆ อย่างนะครับ ส่วนสิได้เงินได้ทองมาเสียค่าใช้จ่ายก็ลำบากนะครับ ฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าการแก้ไขเบื้องต้น เนื่องจากรถมันเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว เปลี่ยนกรองอากาศมาแล้ว เปลี่ยนกรองโซล่า กรองดีเซลนะครับ มันก็ยังเร่งบ่ขึ้นนะครับ อย่าเป็นวูบๆ เป็นจั่งสิดับนี่ครับ นะครับ ผมก็เลยมาลองเอาแอร์โฟร์ตัวนี้ล่ะนะครับ มาเป่าทำความสะอาดเบิ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็เป่ามาแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผมก็เป่ามาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ บ่แน่ก็อาจจะเป็นขี้เหงื่อมันหลุดลอดเข้าไปข้างในไปติดนะครับ ก็เลยต้องเป็นเป่าแอร์โฟร์นำหน่อยนำแน่นะครับ ครับ ปัญหาเรื่องรถก็สำคัญนิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่าซุมื้อคนเฮาก็ต้องมีรถมีลา ไปไสมาไสก็ต้องพึ่งพาอาศัยยานพาหนะนะครับ ยุคซุมื้อบ้านไผก็มีแต่รถ คนละคันสองคันนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญน่ะการดูแลรักษานี่ เฮาสิต้องจั่งใด เฮาต้องสิพึ่งพาจั่งใดนะครับ คันเข้าอู่เข้าหยังก็ อู่ซ่อมก็แพง ค่าใช้จ่ายสูงนะครับเนาะ ฉะนั้นก็เป็นการดูแลเบื้องต้นนะครับ ครับ ผมก็บ่ฮู้ดอกว่ามันอยู่ไสทีแรกนะครับ ผมก็เลยถอดตัวนั้นออกมานะครับ เอาใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิทดลองขับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มันสิเร่งขึ้นบ่นะครับ นะครับ ก็ใส่มันตรงจุดนะครับเนาะ เพราะว่าผมขับไปแซงเขาเจ้ายามใดนะครับ แทบสิบ่หวิดนะครับ ขึ้นเกียร์ ลงเกียร์ 4 เกียร์ 5 ก็ยังแซงเขาเจ้าสิบ่หวิดนะครับ ลางเทื่อต้องใช้เวลาตั้งโดนนะครับ ก็หวาดเสียวแหน่จักหน่อยนะครับ ฉะนั้นมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับ มาเอาแอร์โฟร์ตัวที่ผมถอดไปนะครับ เอาไปทำความสะอาดเป่าฝุ่นออกนะครับ ว่ารถมันสิเร่งขึ้นคือจั่งเขาเจ้าเว้าบ่นะครับ เป็นแนวใดนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวเอาให้เขาจักหน่อยครับ มันอยาก เขาอยากได้จักหน่อยนะครับ บ่แม่นมืออาชีพนะครับ มือสมัครเล่นนะครับ เพื่อหาประสบการณ์เจ้าของ รถเจ้าของกับนะครับ รถเจ้าของเองครับ บ่เป็นหยัง บ่แม่นรถผู้อื่นครับ รถเจ้าของเองนี่ละ เฮ็ดเองนะครับ ดูแลเอง คันบ่เป็นผลก็ต้องได้หาตัวอื่น หาหม่องมันเสียอีกนะครับ อาจสิมีหลายหม่องนะครับเนาะ ครับ ซุมื้อโลกโซเชียลในการบำรุงรักษา เฮาก็เบิ่งนำคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เขาเจ้าลงให้เบิ่งนะครับเนาะ นะครับ เอาครับ ไปทดสอบขับเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเป็นแนวใดนะครับเนาะ มันสิเร่งขึ้นบ่นะครับ เพราะว่าสองสามมื้อมานี้นะครับ เป็นวูบๆ นะครับ เป็นจั่งเครื่องสิดับนะครับ ครับ สตาร์ทแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ลั่นไฟนิดนึงครับ นะครับ ครับเสียงเคียง นะครับ เสียงเริ่มนิ่มนะครับเสียง บ่คือเก่านะครับอยากออก เรียบๆอยากนิ่งๆแน่บ่คือแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนดัง แต๊กๆๆลางเที่ยดังแบบจั่งใดล่ะนะครับ นะครับพี่น้องไป ทดสอบ ถนนใหญ่เรานี่ล่ะครับ มันจั่งจะได้รู้ว่า การเร่งสปีดมันสิมี ความแรงหลายปานใดมันสิเร่งอัตราเร่งขึ้นบ่นะครับเนาะ
เสียงมันสั่นเสียงน่ะ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องทดสอบนำกันนะครับ
สั่นหลายเลย แต่
ครับ หลังจากขึ้น เกียร์1เกียร์2ขึ้นเกียร์3แล้วครับ
ไปเสียง
อาการอยากเป็นวูบๆบ่มีแล้วครับบัดนี้ครับ
เออ
เหยียบคันเร่งอยากพุ่งนะครับอยาก
ครับ
ไคขึ้นกว่าเก่าครับ เพิ่นเว้าเนาะครับว่าดีเลิศก็บ่ดีปานใดครับแต่ว่าก็ ว่ามันไคกว่าที่ผ่านมานะครับ ครับ เพราะว่าอยากพุ่งอยาก เร่งนะครับเดี๋ยวผมสิเร่ง วิ่งให้ ความเร็วอยู่120นะครับลองเบิ่งครับเดี๋ยวผมสิลองแซงเบิ่งครับ สิคือเก่าบ่นะครับเนาะ นี่ครับผมจะลองเร่งสปีดขึ้นนะครับปกติเกียร์5นี่มันสิออกวูบๆเดะครับ ครับเดี๋ยวนี้นะครับ นะครับเนาะ รู้สึกว่าจะการเร่งสปีดก็กลับมาปกตินะครับ มันสั่นกลับมาปกติแล้วครับ นี่ครับผม เร่งความเร่งไปอยู่ที่ระดับ 120 ครับ แต่ก่อนนี่ขึ้นมัน 120 นี่บ่ไปเลยนะครับ เข็มสิบ่ขึ้นเลยนะครับ อัตราเร่งบ่ขึ้นเลย จะอยู่ว่างอยู่ 80 90 สิบ่ไปไสเลยครับ นี่ครับ
ออกไปครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ นะครับก็ฝากพี่น้องไป ทดสอบถ้ามีปัญหาแบบผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ FC แฟนๆที่ติดตามชมคลิปของผมของไร่ลมสีสุขนะครับเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเฮ็ดเท่าใดบ่เป็นผลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกิ้งติดตามที่เป็นกำลังใจให้กับผมนำแน่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ ครับ สวัสดีครับ
ปกตินะคะผมคันนี้ ก็มันไม่น่าจะ